เคนตะ PitBabe เรารู้จักโทนี่ใช่ไหมคะ โทนี่จะเป็น big boss คือคือ big boss ผู้อยู่เบื้องหลังของพวกเราทุกคน เป็นนักบุญดูเป็นคนดี ให้การอุปการะเด็กๆ แต่ในความจริงแล้วก็คือธุรกิจของเขาก็คือการที่ เขาค้ามนุษย์นั่นแหละ จริงๆแล้วโทนี่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังอะไรอีกหลาย ๆ อย่างมากของของเรื่องนี้และอยู่เบื้องหลังพวกเราหลาย ๆ คนรวมทั้งอยู่เบื้องหลังการที่ชาลีเข้ามาหาเบฟด้วย เคนตะเนี่ยค่ะเขาเป็น เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เป็นมือขวาคนสำคัญของโทนี่ หนุ่มลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นค่ะ
feel เหมือนสุดนะลูก
เฮียปิงเหรอ
หรือ
ไม่
อันเลย
ลงลงลงปิงลงพี่ปิงอย่างเดียว
เคนตะคือ
เบนซ์สรุปเคนตะเป็นคน
เคนตะคือ กาฟิลครับ
หน้าเหมือนคนญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นปะไหนโชว์หน้าดิญี่ปุ่นไหม
ลูกครึ่งญี่ปุ่นไหม
เออเหมือนนะ
เกาหลีมากกว่า
ใส่ชุด ใส่ชุดเนี่ย